ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ความฝันของหนูเริ่มมาจากสิ่งที่หนูชอบ และหนูได้ค้นพบตัวเองในตอนที่หนูเรียนอยู่ชั้นมัธยม เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วไอ้ป่านอยู่ไหนเนี่ย เออ ป่านเร็วๆ สิ เขารอเนี่ย จะขึ้นมาไหม ยืนมองอะไรอยู่นั่นแหละ จะมาหรือไม่
เออ เดี๋ยวไป
ใช่ เพื่อนเขารอเนี่ย เออ ป่าน ที่ฉันเห็นแกยืนเหม่อลอยเมื่อกี้ แกอยากแต่งหน้าให้ดรัมเมเยอร์พวกนั้นใช่ปะ
เปล่า ฉันไม่กล้าคิดขนาดนั้นหรอก
แกอย่ามา เมื่อกี้ฉันเห็นแกเหม่อลอยอยู่
เออ ก็คนมันชอบอะ ทำไงได้ แต่ก็ได้แค่คิดแหละน้ำมนต์
เฮ้ย เฮ้ย ครูมา ครูมา
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ วันนี้เราเรียนวิชาดนตรีนะครับ ให้พวกเราเอาหนังสือขึ้นมาลูก เปิดไปที่หน้า 23 พวกเราสำหรับคาบนี้จะหมดชั่วโมงนะครับลูก วันศุกร์นี้โรงเรียนของเราจะจัดแข่งกีฬาสีนะครับ อยากให้พวกเราไปเตรียมตัวนะ ซักชุดกีฬาให้ลูก
วันกีฬาสีใส่ชุดอะไรมาครับ
ชุดว่ายน้ำมั้ง ก็ต้องชุดกีฬาสิครับ พวกเราครับ ใครที่มีความสามารถในการแต่งหน้านะครับ ไปพบคุณครูแสบที่ห้องพักครูได้เลยนะครับ พอดีคุณครูเขาต้องการนะครับ พี่เขาที่แต่งหน้าได้เนี่ยเขาป่วยครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ
เฮ้ย ป่าน นี่มันโอกาสของแกแล้วนะ
โอกาสอะไรหรอ
ก็ที่ครูบอกไงว่าใครมีความสามารถในการแต่งหน้าให้ไปแต่ง แกลองไปป่ะ
แกก็ลองไปดูสิ
ฉันเนี่ยนะ ขนาดแต่งหน้าไปโรงเรียนฉันยังไม่กล้าเลย
แกก็ลองไปก่อน
อืม
สวัสดีค่ะพ่อ
เอ้า สวัสดีลูก เป็นไงบ้างวันนี้
ก็โอเคนะคะพ่อ แต่พอดีว่าเหมือนโรงเรียนจะมีปัญหาขาดคนแต่งหน้าค่ะ พ่อคิดว่าหนูควรไปดีไหมคะ
ถ้ามันเป็นประโยชน์ของเรียนพ่อว่าก็ดีนะ
งั้นหนูขอเข้าบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไป
มึงงามปานนั้นติวะ คือต้องแนมนำ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เธอไปทำอะไรมา วันนี้ทำไมเธอดูดีขึ้น
ก็ปกตินะคะ
ไม่นะ ครูคิดว่าวันนี้เธอดูดีขึ้น แต่งหน้ามาได้โอเคมากเลยอะ
จริงเหรอคะ
เฮ้ย ฉันคิดออกแล้วปาน เธอเหมือนฟ้ามาโปรด ตอนนี้ครูกำลังเจอวิกฤต ครูจะแต่งหน้าดรัมเมเยอร์กีฬาสีเนี้ย แต่ครูไม่มีใครช่วยเลย ครูว่าเธอเหมาะแล้วที่จะมาช่วยครูแต่งหน้าวันเนี้ย เนี่ยครูอยากได้แบบเนี้ย อยากแต่งหน้าแบบนี้
หนูจะไหวเหรอคะ
ครูคิดว่าเธอได้ ถ้าเธอไม่มั่นใจ เดี๋ยวครูจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งหลังเลิกเรียน เนี่ยครูต้องการอยากได้ประมาณเนี้ยดรัมเมเยอร์จะต้องสวยฉ่ำแบบเนี้ยทำได้เนาะ มั่นใจ
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครๆ จะสามารถทำงานที่ตัวเองใฝ่ฝัน แล้วก้าวไปสู่ความสำเร็จดังหวังและตั้งใจ เพราะ keyword สำคัญคือการรู้จักตัวตนของเรา เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง พร้อมค้นพบศักยภาพที่มี และสามารถต่อยอดไปสู่อาชีพที่สุจริตได้ จากพื้นฐานความชอบและความสามารถของตัวเอง